มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร คุณวิชัยทองแตงนะครับ ท่านก็ติด1ใน 10นะครับมหาเศรษฐีของประเทศไทยจากการประเมินของนิตยสารฟรอปรวมทั้งท่านได้รับสมญานามว่าเป็น Godfather ด้านการปั้นสตาร์ทอัพท่านได้ให้เกียรติมาบรรยายให้กับลูกศิษย์ของเรา ซึ่งวันนี้ก็มี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นผู้สูงวัยขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ประกอบอาชีพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มาเรียนเติมความรู้เพิ่มเติมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะได้เติมความรู้ในเรื่องของการบ่มเพาะ รวมทั้งในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมของตัวเองให้มันต่อยอดให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น รวมทั้งหาช่องทางในเรื่องของการตลาดที่จะทำให้การขายมันเป็นเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มนิสิตของเรานะครับที่เป็นนิสิตภาคปกตินะครับปี 1 2 3 4เนี่ยนะครับก็จะได้เรียนองค์ความรู้ทางด้านการสร้างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสตาร์ทอัพการนำนวัตกรรม การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในศาสตร์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีการอาหารนะครับการเกษตร หรือแม้กระทั่งทางด้านสาธารณสุขทางด้านการบัญชี ทางด้านการเงินทางด้านการตลาดมาดูว่าหลักการที่เป็นสากลจะต้องเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นการติดปีกในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับลูกศิษย์ของเรานะครับให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ให้สมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเราเป็นศาสตร์แห่งแผ่นดินนะครับซึ่งเป็นรากฐานมาจากด้านการเกษตรเนี่ยนะครับทำอย่างไรจะต่อยอดในเรื่องตรงนี้ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นกลจักรเป็นน็อตเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศไทย รวมทั้งพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำรวมทั้งเรื่องสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในใจก็คือเรื่องความผูกพันแบบที่คนเกษตรทั้งชาติเขามีอยู่ด้วยกัน แต่วันนี้มันเป็นที่สังเกตว่าเหตุใดเด็กเกษตรถึงเรียนทางด้านการเกษตรน้อยลง มันเป็นสิ่งที่ผมถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา โดยเหตุนี้เมื่อเราได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าความเป็นไปของโลกใบนี้มันก้าวล้ำไปทางด้านเทคโนโลยีมากจนเกินไป แต่หากวิเคราะห์ให้ดีแล้วเนี่ยเทคโนโลยีไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการที่สุดของชีวิตได้แต่ที่ผมพูดเสมอว่าสุดท้ายแล้วเราต้องหันกลับมามองปรัชญาพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วเราก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพื่อที่จะมีความตระหนักรู้ในทุกๆความเปลี่ยนแปลงมันสามารถสร้างคุณค่าใหม่ๆได้แต่ขณะเดียวกันก็สามารถสร้างระบบที่ทำลายหรือทำให้ดิสเครดิตคนกลุ่มใหญ่ของประเทศได้หากว่าเราไม่มีความตระหนักรู้ก็ต้องยอมรับว่าบนพื้นที่ 1,700 ไร่ของมหาวิทยาลัยเกษตรสกลนครเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่เหมาะสมมากในการที่เราจะมาช่วยกันผลักดันแนวคิดใหม่ๆแนวทางใหม่ๆแล้วก็มาสร้างให้เด็กรุ่นใหม่ที่ตัดใจเข้ามาเรียนทางด้านการเกษตรให้เขามองเห็นภาพที่สอดคล้องกับสิ่งที่เรามองเห็นเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งเชื่อมั่นว่าจากการที่สัมผัสในวันนี้เป็นสิ่งที่ผมยอมรับว่าผมเกิดความรู้สึกใหม่ขึ้นมานอกเหนือจากที่กำแพงแสนที่ศรีราชาและที่บางเขนแล้วเนี่ยผมเกิดความรู้สึกใหม่ว่าเด็กบ้านนอกที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคำว่าบ้านนอกอย่างเดียวเนี่ยเอามาใช้กับเขาไม่ได้ ผมเองก็มาจากบ้านนอกแต่เด็กบ้านนอกที่มีความคิด ใหม่ๆและมีแนวทางที่อยากจะผลักดันตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะยังมีอีกมากมายผมขออาสาเป็นหนึ่งในพันเฟืองที่จะช่วยขับเคลื่อนและผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้มีความเข้าใจในการวางแผนชีวิตในอนาคตที่สามารถเกาะเกี่ยวกับอาชีพหลักอาชีพดั้งเดิมของคนไทยทั้งชาตินั่นก็คืออาชีพเกษตรกรรมแต่วิสัยทัศน์ของทีมผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรณเวลานี้โดยภายใต้การนำของท่านอาจารย์จงรักเนี่ยกำลังสร้างแนวทางใหม่เพื่อลูกหลานเกษตรทั้งชาติการตั้งบริษัทลูกขึ้นมา6บริษัทครอบคลุมเรื่องนวัตกรรมทางด้านการเกษตรทั้งหลายทั้งปวงและสอดคล้องกับความเป็นไปของโลกใบนี้ด้วยโดยเฉพาะกรีนเทคโนโลยีที่มาเร็วมากแต่ว่าคนเกษตรมองเห็นคนเกษตรรู้ว่าทิศทางที่จะเดินต่อไปทิศทางใดที่เป็นก้าวย่างที่มั่นคงแต่นั่นแหละทำให้ประเทศนี้เป็นประเทศที่กลับมาแข็งแรงและยิ่งใหญ่ภายใต้เส้นศูนย์สูตรที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในร้อนชื้นเนี่ยผมเชื่อว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นความหลากหลายที่สามารถเอาไปสร้างเป็น value มาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มได้อย่างมากมายซึ่งตรงกับแนวคิดของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรผมนึกเต็มใจไงฮะไม่ได้อะไรหรอกครับแต่ว่าขอมามีส่วนร่วมเพื่อช่วยผลักดันคนรุ่นใหม่ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจเหมือนอย่างที่เด็กนักศึกษาเกษตรมีความมั่นใจต่อครูบาอาจารย์ของตนเองวันนี้ไม่ได้มาเติมอะไรให้มันเกินความต้องการของเด็กๆนะแต่ว่าอยากจะมาชี้ทิศทางเล็กๆที่ผมผ่านความล้มเหลวและความสำเร็จมาแล้วอย่างหลากหลายธุรกิจเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็กลับมาที่คนเราต้องกินต้องอยู่ปากท้องยังคงเป็นเรื่องสำคัญอยู่และเรื่องการเกษตรนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องถนอมและรักษาวิถีแห่งการเกษตรนี้ไว้ให้ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมสารสิน สิพิรมรักษ์เป็นเกษตรกรโรงเรียนแนวตั้งนะครับ แล้วก็เป็น CEO Daystar Fresh Farm ครับ ก็คึกคักมากครับ วันนี้มาพร้อมคุณวิชัยทองแตงนะครับ สกลนครเนี่ยจริงๆแล้วพร้อมนะครับ พร้อมมากๆกับหลายๆ โครงการที่กำลังจะเกิดภายใต้ KU Incubator วันนี้ก็ได้มาร่วมบรรยายแบ่งประสบการณ์ให้น้องๆ ฟังที่มเกษตรศาสตร์สกลนครนะครับ มีกิจกรรม Pitching เนี่ยที่น่าสนใจมากนะครับ น้องๆ มีความตั้งใจมาก passion เยอะมากๆครับ แล้วก็หลายอย่างที่นำเสนอเนี่ยน่าสนใจสุดๆนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเกษตรศาสตร์สกลนครนะครับก็มีการจัดตั้ง KU Incubator มีการสนับสนุนสตาร์ทอัพที่เป็นนักศึกษาอยู่เลยนะครับ ได้ดีเยี่ยมครับ มีตั้งแต่งบที่ให้ในส่วนของช่วง brainstorm ด้วยนะครับทำโครงการไปแล้วถ้าได้รับทุนเนี่ยก็จะมีการช่วยดูบัญชีช่วยอะไร คือประกบตลอดทางนะมีทั้งรุ่นพี่ที่จะมาช่วยส่งเสริม ซึ่งเป็นวันที่ดีมากนะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้รับจากการทำการเกษตรแบ่งปันให้น้องๆฟังนะครับแต่จริงๆน้องๆทุกคนเก่งมากอยู่แล้วครับ กิจกรรมดีมากครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครด้วยครับ
ถ้ามหาวิทยาลัยไม่เป็นผู้นำหรือสร้างให้เห็นว่าการบริหารงานอย่างธรรมาภิบาล ที่ดีทำให้การบริหารงานดำเนินต่อไปได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างลูกศิษย์หรือเป็นต้นแบบสังคมได้ ตัวที่4นะครับเป็นเรื่องของศาสตร์ทางด้านสุขภาพซึ่งเรากำลังจะเริ่มแล้วเป็นศูนย์การทางการแพทย์นวัตกรรมทางการแพทย์ซึ่งการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยจะเน้นเรื่องการแพทย์ทางการเกษตรเช่นโรคจากการทำเกษตรซึ่งในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันมีการเกี่ยวกับการใช้สารเคมีในแปลงเกษตรและทำให้เกิดโรคต่างๆที่เราไม่เคยวิจัยมาก่อน เรื่องของสัตว์สู่คนคนสู่สัตว์ตัวนี้เราก็จะพยายามพัฒนาวิจัยให้มากที่สุดตัวสุดท้ายเลยตัวที่5ก็คือเรื่องของการบริหารงานทรัพย์สิน สิ่งที่มีอยู่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำให้เกิดเป็นรายได้ที่ชัดเจนซึ่งก็เป็นตัวนี้ที่ทางคุณวิชัยได้พูดเสมอว่าไอ้ตัวงานวิจัยที่อาจารย์ ทำมาทั้งหมดเนี่ย มันขายได้ไหมแล้วมันรัฐบาลเนี่ยทุกยุคทุกสมัยรัฐบาลพูดมาตลอดเวลาโดยคณะกรรมาธิการเนี่ยงบประมาณเนี่ยจะถามว่ามหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยใช้เงินประเทศชาติเป็นหมื่นล้าน ต่อปี แล้วประชาชนได้อะไร ตัวนี้เราตอบแต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่อนข้างที่จะง่ายในการตอบอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในศาสตร์ที่เราอยู่โดยเฉพาะเรื่องของศาสตร์แห่งแผ่นดินแล้วก็วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ ตัววิทยาลัยบูรณาการศาสตร์เป็นการตอบคำถามข้อที่1เรื่องของศาสตร์แห่งดินความยั่งยืน กับตัวข้อที่5คือการบริหารงานทรัพย์สิน องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัยและสาธารณะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเอาง่ายๆนะครับของอาจารย์กนิกาซึ่งผมค่อนข้างจะโชว์บ่อยเพราะว่ารายหลักสูตรของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ที่มาใช้กับสกลนครคือรายวิชาการทำโคเนื้อคุณภาพสูง ให้นักเรียนทุกคนลองทดลองอาจารย์บังคับนะให้ซื้อโคเนื้อหนึ่งตัว ราคาแล้วแต่ว่าจะซื้อตอนช่วงไหนกันนั่นเองจากนั้นใช้นวัตกรรมอันนี้ใช้นวัตกรรมนะครับในการผสมอาหารข้น ทดแทนการนำเข้า อาหารอาจจะราคาสูงกว่าที่ใช้กับเนื้อโคโพนยางคำของสหกรณ์โคโพนยางคำแต่กับผลที่ได้ภายใน 6 เดือนสามารถทำน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผมจำตัวเลขไม่ได้ 200 ถึง 200 กิโลใช่ไหมครับ ขึ้นมา การันตีนะครับ 6 เดือนได้กำไรสุทธิไม่น้อยกว่า 10,000 บาทต่อตัว อันนี้คือเป็นรายวิชาที่ผู้เรียนสามารถเอาไปใช้ได้จริง ประกอบวิชาชีพได้จริง มันถึงได้เห็นว่าตัวนี้แหละครับเป็น philosophy ของมหาวิทยาลัยที่นำเอาองค์ความรู้ให้เกษตรกรเข้าไปได้ ถามว่าทำไมมหาวิทยาลัยไม่ทำธุรกิจต่อล่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ผมต้องเข้ามาคุยกับทางท่านรองอธิการ แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับทางคณบดีว่าจะต่อตรงนี้เพื่อให้ทำเป็นธุรกิจของสตาร์ทอัพท่านไปทำเรื่องของ การย่อยสลายขยะอินทรีย์โดยใช้หนอนแมวละลาย ตัวนี้ก็เป็นรายได้ ผมถึงสนับสนุนทางคุณสารสินสนับสนุนท่านวิชัยว่าอยากรวยไงมันทำได้
คือเขาก็เลิกทำเกษตรของเขานะกลายมาเป็นเกษตรกรในโรงเรือนแทนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพยายาม ขยายจำนวนบริโภคผลิตภัณฑ์สะอาดแบบนี้เพราะราคามันสูงแล้วด้วยราคาที่สูงเนี่ยเราสามารถเลี้ยงบุคลากรได้มากขึ้นผู้นำเข้าสตรอเบอรี่ กลายเป็นผู้ผลิตสตรอเบอรี่ส่งออกเพราะในระบบปิดนะ มันปลูกได้หมดสตรอเบอรี่เบลเยียมสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเป็นการ มองเป็นภาพรวมแล้วเราจะสร้างนี่ก็หนึ่งเทรนด์ที่เกษตรกรสามารถไม่ต้องมีต้นทุนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า
คือประเด็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อจำกัด
หรือว่าปรัชญาเนี่ยคือเป็นศาสตร์แห่งดิน เราอยู่กับดิน ดินคือสร้างสิ่งมีชีวิตสร้างมนุษย์ขึ้นมา